สามรหัสอย่างนี้หนึ่งสองสาม พอเราได้คนมาสัก ประมาณ แปดคนสปอนเซอร์มาได้แปดคนคนส่วนมากจะต่อยังไงรู้ไหม อ่า อ่านี่คือชื่อเรานะครับเจ็ดคนเราก็เอาใน A B C D E F G แล้วก็ H ต่อแบบนี้ ถูกไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันได้เด้งเยอะ อ่าเราจะได้ค่าคอมตรงเนี้ย อ่าประมาณ สามหมื่นกว่าบาทหมื่นสองพันกว่าบาท เยอะไหม เยอะแต่เราไปช่วย A ให้มีซ้ายขวาต้องเอาชื่อเปิดรายชื่อจากเขาญาติพี่น้องไปขายไปช่วย B ซ้ายขวา กว่าจะช่วย A สามวัน B สามวัน C สามวัน D สามวัน H สามวันกลับมาช่วย A A หลับแล้ว เข้าใจคำว่าหลับไหม อ่าคำว่าหลับก็คือเลิกทำแล้ว เพราะมันยากไง เพราะเรากว่าจะมาช่วยทีละคน เราใช้เวลาเยอะ แล้วเรากว่าจะกลับไปช่วยเขาเป็นครั้งที่สองในการสปอนเซอร์เปิดแฟ้ม เขาก็ไม่ตื่นเต้นกับเราแล้ว แต่ถ้าจะทำยังไงให้คนตื่นเต้นโค้ชอยากให้เราต่ออย่างนี้ครับ A B C แล้วก็ D นะฝั่งนี้ก็เอา H เอา G มาต่อ เอา F เอา E มาต่อแบบนี้เขาเรียกว่าต่อแบบไม้เสียบลูกชิ้น หรือต่อดิ่งนั่นเอง เขาเรียกว่าต่อดิ่งทำไมต้องต่อแบบนี้รู้ไหมครับ เพราะเวลาที่เราไปช่วย D อะครับสปอนเซอร์มาสามรหัส คะแนนขึ้นหา C ไหมครับ คะแนนขึ้นหา B ไหมครับขึ้นหา A ไหมครับขึ้นหาเราไหมครับขึ้น แสดงว่าวันนี้เราไปช่วย C ไม่ได้ไปช่วยคนเดียวแต่ถ้าเรามาช่วย C ตรงนี้เราช่วย C คนเดียวถูกไหมครับ เพราะผลประโยชน์มันไม่ได้ขึ้นหาใครไง แต่ถ้าต่อแบบนี้เราช่วยมันขึ้นหาทุกคน แสดงว่าคนที่ไม่มีองค์กรซ้ายขวาแม้แต่ข้างเดียว upline คุณกำลังวางเด้ง จริงหรือไม่จริง เขาเอาคุณไปวางเด้งอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ตาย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 มันไม่เกิดแรงเหวี่ยง แต่ถ้าคุณมีคะแนนข้างหนึ่งปุ๊บแสดงว่า upline ไม่ได้วางเด้งแล้ว upline อยากช่วยให้คุณสำเร็จ ถูกไหมครับให้คุณมีข้างหนึ่งแล้วคุณซื้อกินหนึ่งรหัสจับคู่คุณได้พันสองคะแนนตรงนี้ขึ้นหา B ไหมครับ ขึ้นหา A ไหมครับขึ้นเก็บไว้รออีกเห็นไหม A กับ B ดีใจไหมมีคะแนนข้างหนึ่ง ดีใจเดี๋ยวค่อยกลับไปช่วยเขาทันไหม ทัน ถูกไหมครับ นี่แหละคือเหตุผลมันจะได้เกิดแรงเหวี่ยงในองค์กรขึ้นมา แต่ซ้ายสี่รหัส ขวาสี่รหัสที่คุณต่อ คุณอาจจะได้แค่สี่ห้าพันบาท มันอาจจะไม่ได้หมื่นสองนึกออกไหม ได้น้อยลงกว่าเดิมครึ่งนึง แต่ระยะยาวคุณสามารถสร้างรายได้เดือนละสามสี่แสนได้ โดยที่คุณไม่ต้องขายของไปตลอดชีวิต ดีไหมครับ ตรงนี้คุณต้องเข้าใจนะ โค้ชเคลียร์ผู้นำหลายคนมาก หลายคนยังไม่เข้าใจ เรื่องเรื่องยังยังอยากได้ผลประโยชน์เยอะๆ ก็เขาไม่ทำอ่ะโค้ช เราจะไปต่อยเขาทำไม เอาเวลาเขาซื้อกินมาเขาได้หนึ่งรหัส มันก็ได้เด้งเขาได้เงินเราก็ได้เงิน ถูกไหมครับ ดีกว่าเขาซื้อครั้งเดียว เราเอาชื่อเรามาเปิดต่อ แล้วเขาก็เลิกทำ เขาก็ไม่ได้เห็นผลประโยชน์ถูกไหมครับ แต่เราลองนึกภาพดู ถ้าเราเอาผู้บริโภคหนึ่งรหัสหนึ่งรหัสมาต่อร้อยเรียงกัน มันจะเกิดทีมในองค์กรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด มันจะเกิดแรงเหวี่ยง นึกออกไหมครับ พอคนนี้ซื้อกินก็จริงเป็นชาวบ้านไม่อยากสมัคร แต่เราบังคับให้เขาสมัคร เพราะเรารู้ว่าเขาจะได้ผลประโยชน์ยังไงต่อไปรอบหน้า เขาซื้อหนึ่งรหัสเขาจับคู่ได้ตังค์เลย คนนี้จับคู่ปุ๊บได้ตังค์เลย ถูกไหม เขาไม่ต้องมีซ้ายมีขวา เพราะซ้ายเราต่อให้เขาแล้ว ถูกไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เวลาไปช่วย E ครับ E พาไปเจอกอไก่ กอไก่ไปเจอขอไข่ เห็นไหม อ่า ขอไข่ อ่า ไปเจอ E ไปเจอคอควายก็มาต่อเงี้ย อ่า E ก็ได้พันหกร้อยบาท ถูกไหมครับ อ่า บวกค่าแนะนำอีกสี่ร้อยเป็น สองพัน F ตั้งรอสี่รหัส G ตั้งรอสี่รหัส ใน H ตั้งรอสี่รหัส ขึ้นหาเราสี่รหัส สี่รหัส สี่รหัสเม็ดบนด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น F สมัครหนึ่งรหัสเขาได้ตังค์เลย เห็นไหม อ่า เขาไปขายในญาติพี่น้องเขาในวงญาติพี่น้องเขาก็ได้ตังค์พันสองร้อย G ก็ได้ตังค์เลย แต่ F ไปหาคนมา G ไปหาคนมาสองรหัส ขึ้นหา H ด้วย ขึ้นหาเราอีก เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะเกิดแรงเหวี่ยงเป็นพวงองุ่นอ่ะ ง่ายมากเลย แล้วถ้าทุกคนคิดอย่างนี้นะครับ H มีญาติพี่น้องก็ไปต่อ ไปต่อดิ่งดิ่งดิ่งให้กับองค์กรที่ซื้อกินซื้อใช้ผู้บริโภคเหมือนกัน อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจหรอก แต่ซื้อกินแล้วได้เงินคืนอ่ะ สมัครแล้วได้เงินคืนถูกไหมครับ อ่า H มีคะแนนข้างหนึ่งเราต่อดิ่งให้ H ก็มีคะแนนข้างหนึ่งให้ downline ของเขา downline ของเขา downline ของเขาข้างหนึ่งเหมือนกัน ถูกไหม เขาก็ทำข้างเดียวตบฝั่งนี้ เขาก็ได้ตังค์แล้ว ได้วันละหมื่นหกนะครับ ในคนนี้ที่ H สปอนเซอร์มาคนแรก เขาก็มีคนจากใน H เนี่ยมาต่อให้เขาข้างหนึ่ง เขาก็สบายเบาไปข้างหนึ่ง เขาก็หาคนมาต่อตรงเนี้ยญาติพี่น้องเขาข้างหนึ่ง จริงไหมครับ คนนี้ก็ได้วันละหมื่นหกแล้ว คนนี้ที่แนะนำญาติเขามาสมัครหนึ่งคน ญาติเขาคนนี้ไปหา ทีมงานคนหนึ่งอ่านะครับแล้วก็ต่อดิ่ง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 ลงไปเขาก็มีคะแนนข้างหนึ่งเพราะคนนี้มาต่อให้ข้างหนึ่งมันก็ทุกคนต่างทำแค่สายงานเดียวมันก็เกิดแรงเหวี่ยงมันก็สำเร็จเร็วถูกไหมครับอ่าแล้วก็ดึงคนเหล่านี้แหละที่เป็นสมาชิกเอาเข้ามาในงานแคมป์ในงาน The Winner เพื่อพัฒนาให้เขาเข้าใจธุรกิจแล้วเขาก็ได้เป็นผู้นำโดยที่เราไม่ได้เป็นสาเหตุของรายได้ทุกคนสามารถเปิดผังองค์กรดูเองเป็นแล้วรู้ว่าหนึ่งรหัสตัวเองได้เด้งคืนเท่าไหร่รู้ว่าสายงานใน A ใน B ลงรหัสกี่รหัสซ้ายขวาแล้วเราจะได้ค่าคอมเท่าไหร่ ถ้าอย่างนี้มันโตจริงไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เราไม่เรียนรู้ผังไม่เรียนรู้วิธีการต่อสายงานคุณไม่มีทางโตเลยนะครับมันจะย่ำอยู่กับที่เดิมมีแต่เราเราเราก็เอาคนใหม่มาต่อตรงนี้คนใหม่มาต่อตรงนี้รู้รู้ว่าพี่แหม่มขายเก่ง รู้ว่าท่านทรัพย์ขายเก่งรู้ว่าพี่ซีพี่ทิพย์ขายเก่งแต่ถ้าเราขายเก่งเราเอามาลงข้างในชื่อเราอะวางเด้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 งอะครับ มันตายหมดเลย จริงไหมครับ มันเอาคนใหม่มาถมคนเก่าเอาคนใหม่มาถมคนเก่าเพราะคนนี้ก็จะหมดอายุหมดอายุเพราะเราดูแลไม่ได้ เพราะเราทำหลายสายเกินไป มันไม่เกิดแรงเหวี่ยงในองค์กร แต่ถ้าทุกคนต่อแบบนี้ ได้น้อยอ่าไม้เสียบลูกชิ้นหรือต่อดิ่งอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมาในองค์กรเพราะทุกคนทำแค่ข้างเดียวทำข้างเดียวคนนี้ก็ทำข้างเดียว F มีคนมาก็ต่อต่อด้วยญาติพี่น้องเขาข้างเดียวไอ้คนนี้ก็สบายเลยมีข้างหนึ่งที่ F ต่อให้โยนลงมาให้ถูกไหมครับคนนี้อ่าเขาก็เอาญาติพี่น้องเขามาต่อข้างเดียวเหมือนกันต่อข้างเดียวเหมือนกันเขาก็ได้วันละหมื่นหกเห็นไหม แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยาก ถูกไหมครับโค้ชไม่ได้บอกว่าไม่ให้เราแตกข้างในนะครับ ให้เราลงข้างในหมายเลขสี่ขวาได้ไหมหมายเลขห้าชื่อเราซ้ายวางเด้งได้ไหมได้ แต่ อ่าถ้าคนคนนั้นไม่ได้สมัครแล้วเป็นแค่ผู้บริโภคแล้วก็เอากำไรขายปลีกเนาะเราก็เอาชื่อเรามาเปิดแต่คนไหนเรามองดูแล้วมีแวว มีรายชื่อมีคนในมือเยอะรู้จักคนมากแล้วกว้างขวางในพื้นที่เราต้องการให้เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจเราก็ต้องจับเขามาสมัครนึกออกไหมครับแล้วก็ต่อดิ่งแบบนี้ลงไป อ่าแล้วเขาเราก็ไปช่วยงานเขารอบหน้าเราไปช่วยคนนี้คนนี้ก็มีคะแนนข้างหนึ่งแล้วเราก็ไปช่วยเขาหนึ่งรหัสเขาได้ตังค์เลยเขาก็ดีใจคนนี้ไปช่วยข้างหนึ่งก็ดีใจจริงไหมครับอ่าเปิดรายชื่อจากเขามันก็เกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมาในองค์กรง่ายๆนะครับตรงนี้เราขายส่วนตัวเราก็มาวางเด้งข้างใน ไม่ใช่บอกว่าบริษัทบอกไม่ให้วางเด้งเพราะชื่อเราเปิดต่อกี่รหัสก็ได้ได้ครับแต่คุณต้องวิเคราะห์คนให้เป็นแล้วคุณก็ต้องเอาคนที่คุณคิดว่ามีศักยภาพอะโยนลงไปในองค์กร เอ่อเพื่อให้เกิดแรงเหวี่ยงในองค์กรให้ได้เข้าใจไหมครับตรงนี้ อ่าถ้าใครเป็นคนที่โค้ชดูผังให้โค้ชก็จะต่อดิ่งให้เขาแบบนี้ อ่าแล้วข้างในถ้าเขาขายส่วนตัวโค้ชก็จะมาแตกข้างในให้เขาได้เด้งเยอะๆไม่ใช่ว่าไม่ให้เด้งนะให้เด้งแต่ถ้าเขาสมัครมาก็ต้องต่อดิ่งอย่างนี้เราต้อง อ่าเป็นระบบเดียวกันเนี่ยมันจะง่ายจริงไหมครับไม่ใช่เราเอาใจไม่เอาอะโค้ชเอามาต่อตรงนี้เลยเอาเอาเงินก่อนวันเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยจบ จริงไหมครับอ่าคุณก็กลับไป loop เดิม คุณก็ช่วยเขาไม่ทันอยู่ดี ที่ต่อให้ คุณก็คิดว่าเดี๋ยวโค้ชก็มาช่วยคนนี้เป็น downline ฉัน แต่เป็นสายที่สามสายที่สี่ไง ใครจะไปวิ่งไหว ขนาดพวกเรายังวิ่งไม่ไหวเลย แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวโค้ชมาวิ่งให้ โค้ชก็วิ่งไม่ไหวเหมือนกัน แต่โค้ชจะบอกว่าเนาะทำยังไงถึงมี passive income ทำแค่สองสายก่อนอ่าสายที่เป็นสายทำงานนะครับอ่าพอเราได้วันละหมื่นหกเราค่อยมาแตกอีกสายหนึ่งสายนี้อ่าสายที่สี่สายนี้ทำทีละสายเนี่ยไหมครับ มันจะเกิดแรงเหวี่ยงในองค์กรขึ้นมาแบบนี้อ่าแล้วเราก็จะได้วันละหมื่นหกหมื่นหกเม็ดแรกนะครับ แล้วค่อยมาแตกสายที่สามแตกสายที่สี่มันก็ง่ายแล้ว เพราะคนเหล่านี้เป็นผู้นำหมดแล้วอ่าแล้วก็ทำงานเองได้แล้ว เห็นไหมครับอ่าพอเราสร้างเป็นเราไปสร้างสายไหนมันก็สำเร็จทุกสายนั่นแหละ แต่ตอนนี้ถ้าเรายังสร้างตรงนี้ไม่เป็น มันก็ไม่สำเร็จสักสาย เราก็ต้องขายขายเสร็จเปิดต่อชื่อตัวเอง เปิดต่อชื่อตัวเองในผังเราก็มีแต่เรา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 สุดท้ายพอเราเลิกขายเราก็ไม่มีรายได้ จริงไหมครับ แต่ถ้าอย่างนี้เขาไม่เลิกกินนะ กินแล้วได้เงินคืนอ่ะ จริงไหมครับ ซื้อปุ๋ยได้เงินคืนอ่ะ วางเด้งถูกไหมครับ แต่เราต้องเอาเรื่องราวตรงเนี้ยไปบอกเขาว่าวันเนี้ยในเฮดเรามีคนต่อให้เธอเจ็ดแปดคนแล้วนะ เธอซื้อคลอโรฟิลอีกสี่ขวด ที่บอกว่าจะไปซื้อให้แม่ที่ป่วยเป็นเบาหวาน เธอจะได้เงินคืนพันสองเลยนะ ดีใจไหมครับ แต่รอบหน้าเธอไปซื้อให้แม่เธอพันสองเลยเจ็ดพันแต่ฉันยังไม่ได้สมัครให้เธอนะ เธอยังไม่ต้องการรหัสเนาะ เออเดี๋ยวฉันเอามาลงชื่อฉันก่อน เพราะเธอกับฉันก็คนคนเดียวกัน <laughs> เราอยากได้ยอดไง เราไม่เอาสิยอด เราอยากอยากให้เขาได้ ต้องคิดอย่างเงี้ย เหมือนที่ upline อยากให้เราได้ เราต้องมีจิตสำนึกตรงเนี้ยปลูกฝังลงไปในในแนวความคิดของเราให้ได้นะครับ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนได้รับ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยนะครับเนาะเพราะมันเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ เพราะเราหวังดีเนาะกับลูกทีมเราอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ได้อย่างนี้นะ อยากให้ได้แต่เนาะมันมันโตต่อไม่ได้เออมันจะหยุดแล้วเราจะเลิกทีมงานจะเลิกหมดเลยจะเหนื่อยจะล้าโดโดยกระทั่งเราเนี่ยรวมถึงเราด้วย เราก็จะล้าด้วย แต่ถ้าอย่างนี้เราไม่เหนื่อยเออเราวิ่งไปช่วยมันมันผลประโยชน์มันเอื้อหาทุกคนนะครับเนาะโอเค มีคำถามไหมครับ ในการต่อสายงาน ถ้าต่อผิดอยู่ทำยังไง ก็ไม่เห็นยากเลย ก็เริ่มใหม่ ต่อไปนี้ถ้ามีคนสมัครใหม่ก็ต่อดิ่ง บอก upline ท่านซับต่อดิ่งให้เลย คนนี้ดันคนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอารหัสคนนี้ไปให้เขาดูที่บ้าน เขาจะได้รู้ว่าเราต่อคนให้เขา รอบหน้าเขาซื้อของหรือเขาเปิดคนมาอาจจะเป็นนักธุรกิจก็ได้จริงไหมครับ เขาก็อยากทำธุรกิจแล้วเพราะเขาเข้าใจแผนไงว่าจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกชั้นลึกถูกไหมครับ ไม่ว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนก็ขึ้นหาเราหมดเลยนะครับเออมันไม่ได้จ่ายแบบ uni level ไม่ได้จ่ายแบบ stair step นะครับ แผน Angel Herb เป็น binary ซ้ายขวาจ่ายร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกชั้นลึก เห็นไหมชั้นที่ร้อยชั้นที่พันซื้อขึ้นมา ก็ขึ้นหาเราหมดเลยจริงไหมครับ เออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเนาะความรู้ความเข้าใจในการต่อสายงาน เมื่อก่อนที่โค้ชทำเครือข่ายบริษัทแรกอ่ะเขาให้โยนเลยนะ สมมุติเรามีสิบคนเขาให้โยนลงไปซ้ายห้าขวาห้าอย่างนี้เลยนะครับ เออมันก็ได้ตังค์อ่ะมันก็ได้เอ่อไม่เหนื่อยด้วยนะครับ แต่ถ้าเราโอ้โหนะครับไม่มาคุยกันไม่มาวางแผนธุรกิจในเรื่องราวของการต่อสายงาน ระยะยาวเราเหนื่อย แล้วเราก็จะล้าแล้วเราก็จะเลิกเชื่อโค้ชเหรอครับ มันได้ครั้งเดียวแล้วก็จบ แต่อย่างเงี้ยมันได้นานๆแล้วได้ยาวเลย เออแล้วเราก็ไปสปอนเซอร์เขาเข้าระบบง่ายไหม ง่ายเพราะอะไรเราไปช่วยคนเนี้ย คนนี้จากที่เราเหี่ยวเหี่ยวอยู่ มีงานว่างก็ทำเองเจนเฮิร์บไม่ว่างก็ไม่ทำบางทีก็เข้าระบบไม่ได้เข้าระบบ แต่เผอิญญาติเขาลงมาหนึ่งรหัสเป็นไงครับ ขึ้นหาเขาด้วย แล้วญาติเขาอยากทำธุรกิจด้วยอยากสำเร็จจะเข้างาน The Winner ด้วย คิดว่าคนนี้ตื่นเต้นไหม คนนี้ตื่นเต้นไหมคนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมมันตื่นเต้นกันทั้งยวงเลย แต่ถ้าตรงนี้จะไปงาน The Winner ด้วยคนนี้กูไม่ไม่เกี่ยวกับสายงานเรา ไม่ได้มีผลประโยชน์ร่วม ตื่นเต้นไหมคนนี้ไปเข้างาน The Winner ในบีมีผลประโยชน์กับใครไหมตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้นถ้าอย่างเงี้ยตื่นเต้นนึกออกไหมครับเออเพราะเป็นทีมงานนะครับทำไปทำมา get ได้เฮ้ยท่านทรัพย์มีคนนึงเนี่ยอยู่บางละมุงเนี่ยเขาสนใจอยากทำธุรกิจพอไปสปอนเซอร์ปุ๊บได้ขาตบแล้วใน A โอ้โหเข้าระบบเปิดแฟ้มเอง ไปสปอนเซอร์เองต่อสายงานเองคนนี้รวยเลยได้วันละหมื่นหกดีไหมครับอ่าคุณต้องคิดให้ได้ คุณต้องต่อดิ่งดิ่งให้มันยาวไปเถอะมีข้างนึงช่างมันทำมั่งไม่ทำมั่งมีเวลาไม่มีเวลาไม่เป็นไร แต่ขอให้อย่าเลิกทำอ่ะนะครับ แล้วก็ดูผังอ่าจะหมดอายุแล้วเราก็ซื้อกินหนึ่งรหัสก็จับคู่ต่อไปก่อนยังไม่พร้อมที่จะทำไม่เป็นไร จริงไหมครับอ่าคนที่จะหมดอายุหมดอายุไม่เป็นไรจะปีนึงแล้วยังไม่ได้ลงรหัสเราก็แค่เข้าไปคุยกับเขาอ่าว่าจะหมดแล้วนะคะแนนตรงนี้โอ้โหมีคนทำงานเต็มไปหมดเลยอ่าเราก็ว่างวันไหน หรืออยากเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทำเมื่อนั้น รักษาผลประโยชน์ตัวเองไว้ เหมือนที่ทุกคนมีคะแนนข้างหนึ่งเห็นไหมเยอะเลย เกิดจากแผนการของใครรู้ไหมการวางแผนของใครของโค้ชทำไมโค้ชถึงลงไปช่วยข้างล่างไปช่วยใต้ ไปช่วยใต้พี่น้องเห็นไหมมันก็ขึ้นหาทุกคนน่ะ เข้าใจโค้ชไหมครับเออแล้ววันนี้พี่น้องมีให้ใครข้างหนึ่งบ้างไม่อะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อืม ต้องเติมน้ำมันโน่นเนี่ยไม่ได้ เรามีคนเราต่อดิ่งเหมือนกันเอาแล้วโค้ชอ่ะที่ต่อดิ่ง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 ดันดันดันช่วยทุกคนเห็นไหมโค้ชก็ต้องเติมน้ำมันก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน อย่าไปคิดว่าขาอ่อนขาแข็งนึกออกไหมครับ เราต้องโยนลงไปให้ลึกที่สุดโค้ชก็ต้องช่วยให้ลึกที่สุดเพื่อดันทุกคนให้เกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมาในองค์กรเห็นไหมครับ อ่าต้องคิดอย่างนี้ให้ได้ที่ระนองโรงงานมาเห็นไหมพี่น้องก็ได้จับคู่จ่าย เห็นไหมครับเพราะโค้ชก็ดิ่งข้างหนึ่งให้มีคะแนนข้างหนึ่งให้แสดงว่าถ้าพี่น้องมีให้ ข้างหนึ่งพี่ทิพย์มีให้ทีมงานข้างหนึ่ง ถูกไหมมันจะตื่นเต้นทั้งองค์กรแต่ตอนนี้เป็นไง ไม่มีให้ใครข้างหนึ่งเลย เออกูยังเอาตัวไม่รอดเลยตายแล้วคิดอย่างนี้จริงไหมครับไม่เอานะครับเนาะคิดใหม่เปลี่ยนความคิดเหมือนโค้ชสิแล้วเราจะสนุกแล้วเราจะมีแบบมีความกระตือรือร้นมีความแรงบันดาลใจนึกออกไหมทำไมโค้ชตื่นเช้าออกไปทำงานแต่เช้าได้กับบอสอ่ะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยจริงไหม แล้วคิดว่าทุกโค้ชเจอปัญหาเหมือนพวกเราไหมอ่ะ โอ้โหก็เจอคนซื้อยากตานีเออไม่เคยซื้ออะไรมาก่อนโอ้โหเจอโค้ชขายได้ไงอ่ะบางคนก็บอกโอ้โหกูดีใจเว้ยเออเวลา downline เราชมเราเป็นไงเราก็มีพลังถูกไหมครับเออเราปิดการขายเขาได้เว้ยจากที่เขาไม่เคยซื้อสินค้าเครือข่ายในบริษัทไหนเลยนะเออแล้วเขาซื้อกับเราโอ้โค้ชสามารถปิดได้โค้ชสุดยอดเลยโอ้ downline พูดมาอย่างนี้ทีมงานพูดมาอย่างนี้โค้ชมีกำลังใจที่จะไปต่ออีกเยอะเลยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ตัวเองอ่ะเราก็ต้องเก่งเรื่องสินค้าถูกไหมครับ เราก็ต้องแบบมั่นใจว่าสินค้าเราดีขนาดไหนพูดแบบถ้าใครไปสปอนเซอร์กับโค้ชอ่ะอยากกินอยากใช้ไหมครับ อ่าเพราะเราสามารถ present ได้พูดได้ว่ามันดียังไงไปแก้ปัญหาให้เขาได้ยังไงจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับ เนาะอยากให้ทุกคนทำได้เหมือนโค้ชนะมีพลังเอ่ออย่าเอาปัญหามาคุยเยอะไปเถอะทำงานไปสปอนเซอร์ใครตื่นเต้นเดี๋ยวปิดการขายเดี๋ยวมันมาเองนึกออกไหมครับเอออย่าเพิ่งคิดโอ้ยมันจะได้เมื่อไหร่แล้วโค้ชกว่าจะสำเร็จ มันก็ยากยากอยู่ยากแต่เรารวยได้กับง่ายแต่เราไม่มีสามารถไม่ไม่มีวันรวยได้ในอาชีพนั้นเอายังไงครับเอายากหรือง่าย นี่ดีกว่าจริงไหมเริ่มงากแล้ว <laughs> ระหว่างยากกับง่ายงากแล้วนะครับเออเอายากดีกว่า ยากแต่เราสามารถพัฒนาเรียนรู้ได้แต่ง่ายแต่มันไม่ได้พัฒนาตัวเองแล้วมันก็รวยไม่ได้อะโค้ชคิดอย่างนั้นจริงๆนะเออกูยอมยากดีกว่าว่ะกูฝึกฝนดู YouTube มั่งพัฒนาดูโน่นนี่นั่นจริงไหมครับเราก็เหมือนกันเราก็ต้องดูพัฒนาตัวเองถูกไหมครับ อ่าให้ได้เนาะตรงนี้อย่าคิดว่าเออเราจะทำแต่ของเราวางเด้งเราไม่ได้เราคิดว่าเออเราจะช่วยใครดันใครออกไปเปิดรายชื่อทำห้าค้นหาในองค์กรของเรามันจะโอ้โหมีรายชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับก็ฝากไว้